มันย้อนแสงอาจจะบ่นั่นเนาะ งามงามจ้ะ อุ้ย ละเบิ่ง เนี่ย น้ำมัก เนี่ย ต้นไม้ทั้งหมดเนี่ย นี่ เนี่ย โอ้ย งามงามงาม ตายตาย งามงามจ้ะ สองข้างทางต้นไม้นะ มีแต่หิมะ เต็มไปด้วยหิมะทั้งนั้นเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวย มื้อนี้แดดดีพร้อมนะจ้ะ แดดดีใช่ปะ โอ้ย <laughs> โอ้ย สวยสวย เนี่ย <laughs> โอ้ย งามงามงาม แล้วเบิ่งอัน หิมะเกาะแม่จ้า โอ้ย งามงามพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งหน่อย สวยสวยแม่จ้า โอ้โอ้ นี่นี่ เดี๋ยวสิย่างไปฟังนี่ โอ้ย สวยสวย แล้วเบิ่งต้นไม้แม่จ้า ต้นไม้ขาวๆ ที่ขาวๆ นั่นน่ะ เต็ม เป็นน้ำแข็งหมดเนาะจ้ะ <laughs> มันเป็นน้ำแข็งหมด โอ้ย ระวัง ระวัง ตาย สวยสวยจ้ะ เนี่ย สวยมากๆ เลย โอ้ย สวย งาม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  ตายตายวันนี้ แล้วเบิ่ง สองข้างทางนั่นจ้ะ ต้นไม้ทั้งหมดสิเป็นแบบนี้หมดเลย โอ้ย แม่อยากให้มาเห็น อยากให้ทุกคนได้มาเห็น สวยสวยสวยมากๆ จ้ะ งาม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  โอ้ย อยากแบก หนาวเนาะจ้ะ ทั้งหนาวทั้งงามเนาะ นู่นขาวไปหมด <laughs> นี่ก็ นี่นะ โอ้ย เอ้ย เชิญเนาะ แซ่เชิญ โอ้ย มันย้อนแสงอาจจะบ่นั่นเนาะ งามงามจ้ะ อุ้ย ระวัง โอเค บายบาย เบิ่งอันต้นไม้ข้างทางไหมจ้ะ เป็นน้ำแข็งหมดต้นไม้แหม นี่ อุ้ย หมอกขึ้นแม่จ้ะ หมอกมันขึ้นหมด <laughs> งามงามจ้ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ตายตาย แล้วเบิ่ง โอ้ <laughs> โอ้ย โอ้ย มา โอ้ย เอ้า <laughs> สวยสวย อี เอ้ย สวยสวย เฮ้ย ระวัง โอ้ย <laughs> งามงามงาม ไปไปไป โอ้ย ระวังพุ้นน่ะ เอ้ย งาม เอ้ย เอ้ย นี่